โอเค มา
หลายบ่
คลิปที่แล้วลงไม่ได้เลยพี่ไปกด
เป็นยังไงหวานบ่วะ
อายุต่ำกว่า18ที่จริงลงไปแล้วพี่ลงไอลงอะลงได้แต่มัน ไอคนผู้เข้าชมกดดูไม่ได้ ไม่รู้เป็นไร ผมไปปรับอะไรก็ไม่รู้
ก็ไม่ได้ก็เปิดปรับวิดีโออายุต่ำกว่า18
ก็เลย เออผมก็เลยเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะ โอ้ยพี่ ปรับกราฟิกสุดแล้วอัดคลิปไปด้วยก็กระตุกมีกระตุกนิดหน่อย
มาเบิ่งอีก
โอ้โหรีบ
เผือกอีหลี คอยเจ้ามากับมือ
เดี๋ยวผมปรับกราฟิก ต่ำก่อน
ลังละสิ
โอเค ตึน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 
ชิบหายแล้ว คุณบุญทรง งูตัวนี้
เน็ตผมไม่ดีผมอาจจะเล่นกระตุกกระตุกหน่อยนะ
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเป็นงูศักดิ์สิทธิ์
โฟปิงอยู่ที่400กว่า600กว่า
มา
เอาไปขึ้นอยู่บ่บักเคน
ใส่แท้งน้ำ
ปัมปะระรัมปัมปะระระ มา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  มาเปิดแทงมาอุ้ย ยิงยิงกันยิงมันยิงมัน
เฮ้ยเต่าอ้อมเต่าอ้อมเต่าอ้อม
ยิงมัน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  ยิงมันดิยิงมันดิ
น่ากลัวตรงไหนเลย
มันวัดได้ พี่ช่วยยิงอยู่พี่
แล้วก็ระวังระวังด้วย
ฆ่าหนึ่ง
มือตัวนั้นราคาแพง
โอเค
อย่างดี
เฮ้ยเอาเตาเนี่ย
มึงคือจับงูเจ้าแม่มาได้
เร็วๆเนี่ยกันอยู่
แหวนพี่หลอด
โอเค
พระธุดงค์ให้ข่อยไว้
ยิงอยู่
ป้องกันงูได้
ไอ้นินจาเกิดแล้วฝั่งนั้นอะไม้ก็เกิดแล้ว
กูขอเบิ่งจังเลย เอาเบิ่งดู เป็นบุญตา กูคือสัตว์ ขนขิ้งกูลุกยาวเลย
มันมีตัววาร์ปไปข้างหลัง โอเค
เอาสิ กูขอกันแล้วกันกูได้ กูคอย อุ้ย ถือซอเป็นหาได้หนา
โอเค คิวยกทีมครับผม รู้สึกชิวๆอะนะ
มีเงินของเอง ตามที่เรา
<laughs> ดีแล้วล่ะมาพี่
ได้
พี่ฟอร์ดแย่งผมอีกอะนี่มาใส่แทงโดดขึ้นนี่เลย
น้ำติด
พี่ขวามา
ไป
เงินเขาต้อง
อุ๊ยอุ๊ย W ผมไม่ดีพี่ต้องเข้าใจ
กูยังสั้น
ให้เต่ามันต้อนมาได้ไงเนี่ย
ผมไม่เห็น
โอ้โหพี่ข้างๆพี่ก็ได้
ผมคือพี่เข้าใจผมแหลกอะเออ ใส่แทงจะตายแล้วเนี่ย
โอ้ดูตายแล้วดูตายโอ้ตาย ยิงเล่นมาเลย
ไม่ไหวว่ะพี่ โอ้ยโอ้ยตายว่ะเออ ไม่ไหวจริงไม่มีสายซับรู้สึกโคตรแย่ ดูปิงดิปิง800กว่าโอ้โหโคตรแหลก วันนี้ไม่มีคลิปลงแล้วเนี่ยต้อง
ไม่เหลือ
ยิงยิง ไปไปดันรถดันรถ
หน่อยก็ได้มา ดูเต็มเลย
กันให้กันให้มา ไปไปเหลือขวานขวานไม้ หนึ่งนิดนึงจะตายแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
รถประโต
โดนลัดชิง โอ้ยมาจากไหนวะ
ดูคอยดูไอ้ กระหลอกไว้สีฟ้าตลอดเลยอะ
โอ้ยพี่มันมามันเปิดอมตะมันเปิดอมตะ อุ้ยข้างหลัง อืม อืมอืม พี่เอื้อเอ้าเฟล เฟลเฉย
ทำไมอ่ะ
ก็เมื่อกี้ไม่มีใครยืนอยู่ตรงรถเลยอะ
เอา
เมื่อกี้ผมว่าผมยืนใกล้สุดแล้วนะ โดนไอ้เต่าดึง ทำไมทุกคนทำหน้าที่ไม่ดีเลย บี ฮ่าฮ่าฮ่า
ยิ่งกว่า
โดนโคตรเสียดอะ มันมาขนาดแป๊บเดียว มา
สอง
มากันนะ
หนึ่ง
ถ้าใช้เตี๋ยถ้ารู้ว่าแพ้
ใช่
ดีๆไม่ได้ระเบิดเลย
ใช่ พี่มันล่อว่ะ เห็นนะว่าแล้ว
รอดครับรอดรอด รอด ไม่รู้จะเยอะเท่าไหร่ก็ได้
อุ้ยอุ้ยผมจะตายว่ะพี่ผมจะตาย โอเคโอเคเลือดเหลือ10เลือดเหลือ300กว่าเออ โอเคโอเคโอเค เออต้องฮิวด่วน
เฮ้ยเสียงขึ้นมีคนมาขึ้นไปหน่อย ก็คุยบินได้เลยไง
บินได้ดิพี่
ขาดแน่ขาด
แต่ผมยังไม่รู้ว่าบินยังไง
ได้
สายแทงไม่จำเป็นต้องป้องกันตลอดเสมอไป อย่าให้มันมาเหยียบก็พอแล้ว โอเค เฮ้ยมาจากไหนวะ
มาน้ำแข็งมาไปเยอะ
เออ น้ำแข็งยิงโคตรแรงแต่ยิงช้า
จบเลยจบเลย
เฮ้ยข้างหลังมาไงเนี่ย
นี่เดินมา เดินมาเป็นเพื่อนกันได้เหรอ
เฮ้ยผมจะตายแล้วพี่ผมจะตายแล้ว
ไอ้ ฮิวตัวฮิวตัวฮิวข้างในแหละแต่ว่า
เออ ไม่ทำหน้าที่เลยเฮ้ย
มีหมดแล้ว
ผมขอพักแป๊บนึงแป๊บนึง
เออแม่งตัวคอยนี้แม่งยิงแรงจริงว่ะ
มาพี่มาแล้ว
พิษว่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนคนเดียวเลย
โอ้ยโคตรแรงเลยตัวพิษอ่ะ
โอ้โห ไม่มีใครยินอยู่กับผมเลยเมื่อกี้เนี่ย
วิ่งไปแล้ว
1 นาทีกว่าพี่โอเคอยู่ ทุกวินาทีมีค่าเฮ้ย
มายิงครับมาแล้ว ตลอดตอนเนี้ย
บาร์บีคิวและสาหร่ายได้ถูกดูดหายไปอย่างลึกลับ ทั้งสองรสถูกดูดไว้ด้วยหลุมของเล 3D และเลเม็ดนั่นเอง ใหม่เล 3D และเลเม็ดให้เยอะอร่อยมาก และใหม่เลเม็ดรสกุ้งปรุงรสเฉพาะที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
เอารถไป
เทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยที่นิสสันโนวาร่า
เอารถไปเดี๋ยวข้างนอกไป
ปิกอัพล้ำสมัยกับเกียร์ออโต้
อุ้ยตัวออกบานเลย
7 สปีด เทคโนโลยีป้องกันล้อหมุนฟรี
ไงนะ
เทคโนโลยีควบคุมความเร็วขณะลงทาง
เดี๋ยว
ไกลไกลไกล
ลาดชัน
ไป
ไกล
โนวาร่าวันนี้เพิ่มมูลค่ารถเก่าสูงสุด 30,000 บาทพร้อมรับ
มาแทงให้แทงให้
2,000 บาทฟรีประกัน
ลองนินจานินจาขวามือ
วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้
เฮ้ยมันระเบิดแล้ว มันมาแล้ว ระเบิดวิ่งหนี
เช็คหน้า โดน
เฮ้ยกด E ไม่ได้เอ้า
ระเบิด
กด E ไม่ได้ว่ะพี่ ผมกด E ไม่ได้ไม่เป็นไร
ซักผ้าได้ 2-3 ครั้ง
เฮ้ยใครอยู่คนเดียวเนี่ย
พี่
เฮ้ยติด
ยื้อไว้ยื้อไว้
เขาไปแตก แตก
สนุกกับสิ่งใหม่ๆ
แตก
และหมดกังวลกับผมเสีย
คาตาย
ด้วยคุณค่าจาก
เออ
เฮ้ย
ทรีทเมนต์ในครีมนวดผมซันซิลสูตรใหม่
เฮ้ย
แม็กซ์แคลเซียมและเคราตินช่วยผมเสีย
ได้อยู่
มา
กลับนุ่มสวยตั้งแต่ตอนแรกที่ใช้
พี่เข้าไปสู้ก่อน
ได้อยู่
เฮ้ยเร็วรีบมา
ผมสูตรที่ดีที่สุด
มาอยู่มา
การทำงานก็เหมือนการต่อสู้กับต้นข้าว
ยิวตัวพี่ไม่ไหวแล้วนะ
อันติมา อันติมาไม่รู้เหรอ
ตาย ตายตาย
โอ้
โดนเลย
โอ้ตายว่ะพี่ไม่ไหวว่ะแทงยังไม่ไหวเลย
โอ้โหพี่เข้าไปแตะได้หน่อยเดียว
<laughs>
เจอปา
โอ้แพ้โอ้
ขายดีกว่า 40 ล้านชิ้นทั่วเอเชีย
ดีเลยแบบเนี้ย
แคตตาล็อก Friday เสนอ เครื่องหนีบผมเลอสาชาติ 3 in 1 จะหนีบจะม้วน
กันแล้วมัน ยังไงแต้มนี่แหละ
ง่าย Friday ขายเพียง 599 บาท โทรสมัครแล้วสั่งเลย 02917171717
ฮ่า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 
คุณค่าน้ำนมฮอกไกโดส่งมอบให้ผิวคุณแล้วค่ะ
อะไรวะเกิดคิว
ครีมอาบน้ำโชกุบุสึฮอกไกโดมิลค์ซีรีส์ Sparkling Lavender อาบครีมนมนุ่ม เติมนมฮอกไกโดให้ผิวนุ่มอีกระดับ อาบโชกุบุสึค่ะ
ปิงผมมัน990อะพี่
น่าจะรอเวลาตีเขา
ดึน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 
Breeze Excel ใช้น้อยขจัดคราบหนักได้ใน1
ไปไป
นาที ใช้น้อยแต่สะอาดต้อง
พี่มาอีกแล้ว
Breeze Excel
อะไร
เออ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 เอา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 โอ้เพื่อนแม่งโคตรโง่เดินไปล้ำหน้า เออเออเออไม่ได้เหยียบหรอก
ฟ้อน ฟ้อนกระจายอะไรไงวะ
ทีมคิวอะดึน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  ดูดิแม่งบินโคตรสูงอะ
เฮ้ยมีเป็นไงวะ มันลงมาเดียวแล้วก็
โอ้ยโอ้ยระวังระวังระวัง
ให้ชีวิตดีขึ้นด้วย True Move H ที่
แรงไม่
เพิ่มมากครอบคลุมทั่วไทย
ไกลหมดเลย
True Move H เครือข่ายที่หนึ่งในใจคุณ
พบความลับผิวสวยของแต้ว กับกิจกรรม Shiseido Beauty Challenge
solo queue ไม่มีเลยมีแต่ช่วยเขาคิว
เมื่อซื้ออัลติมูนซีรั่มถึง 30 กันยายนนี้และรับอัลติมูนขนาด
ขวามา
ขวามา
ทดลอง 20,000 ชิ้นที่เคาน์เตอร์ชิเซโดทุกสาขา
อุ้ย อุ้ยมันโดน stun เหรอ
ถ้านึกถึงโรงเรียนสตรีคอนแวนต์
ไปไป
รีบไปไกลก่อนนะ
จะนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรก
ตามมาทำเยอะหน่อย
เด็กผู้หญิงผมเปียร่าเริงสดใส
เดินเดินเดิน มาแล้วเฮ้ยระวังเต่ามันพุ่ง
ความเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่แน่ใจนะ ว่าเป็นแบบนั้นทั้งหมด
เดี๋ยวมันได้แบบนี้
เฮ้ยนี่ไง ไปไปเข้าไปยิงเออฆ่ามันเออ เออ
ไม่ว่าจะกิน
เออ
นอนเรียนแ
ขวานมาข้าง
โอ้โห
ม้กระทั่งเล่น
อุ้ยอุ้ย
ก็ต้องเป็นเวลา
อืม
นางอาย
เฮ้ย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ 20:15 น
หลังมาอ้อม
พบว่าเต้นกันกวนป่วนนางอายจะมาเดี่ยวหรือเป็น
เออ
พี่ไป
แก๊งก็มีสิทธิ์รับทุนการศึกษา 10,000 บาท
บอกกันท้ายกับนี้ เดี๋ยวเป็นตัวสวย โอ้โห เดี๋ยวต้องเปิดตัวก็เสียมาก
พี่อยู่ไหนเนี่ย ผมอยู่ในดงข้าศึกเลย ผมไม่ไหวแล้ว แล้วผมก็จะตายไปอีก3 2 1
ทำว่า
เออ อุ้ย ดึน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 
ให้เป็นขนมหายไปไหนวะ
โอเค
คำแก้ว แม่เว้าจักเทื่อแล้วว่าบ่ให้เล่นจั่งซี้ งูเนี่ยตัวพ่อไว้ใจบ่ได้ ขึ้นชื่อว่าสัตว์พิษ ถ้ามันซกกัดขึ้นมาจะเฮ็ดจั่งใด ผู้อื่นย้านมันสิตาย
ก็ไม่ไปสักเที่ยว
แล้วเนี่ยเพื่อนมันเนี่ยเพื่อนมันเนี่ยใครเนี่ยฮะ
เจ้า สิเฮ็ดมันกับสัตว์เลี้ยง งูพวกนี้เชื่อสิตาย
ยืนอยู่ทำไม
สั่งอิหยังก็เชื่อ เป็นหมู่เล่นกับข้อยตั้งแต่น้อยน้อย คำแก้ว ถ้ามันซกกัดขึ้นมา เจ้าสิตายคือพ่อ
โอ้ยอย่าหันหลังเออ
ถ้าพ่อเจ้าเชื่อแม่ไปแล้ว
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
พ่อบ่ทันได้ตาย
การแทงแทงแทง
เขาถึงว่ากันว่า
แทงแทงเออสุดยอด
หมองูตายญ้อนงู หมอผีตายญ้อนผี
บัมบาระดัมบาระดัมบาระดันดา
พ่อจับงูขายก็สมควรแล้วล่ะจ้ะที่สิตายญ้อนงู
เฮ้ยเรียนกันแล้ว
คำแก้ว เว้าหยังจั่งซั้น มันบาป ข้อยเอาผ้าไปซับที่ท่าน้ำก่อนเลยแม่
Victory นี่สิ ของแท้ โอเค